สวัสดีจ้าทุกผู้ทุกคนค่ะ สิพามาเฮ็ดดินเตรียมดินนะคะ ปลูกทุเรียนเพิ่นว่าใด <laughs> บ่ละความพยายามค่ะ ตายแล้วก็ปลูกใหม่นะคะ เขาอ่านเขาศึกษาเขาเบิ่งคลิปวิดีโอหลายๆท่านผู้เพิ่นชำนิชำนาญด้านการปลูกทุเรียนนะคะ ไปเรียนรู้มาแล้วก็ขับรถไปค่ะ ไปซื้อทุเรียนมานะคะ ผู้รู้เพิ่นบอกว่าเฮ็ดดินให้ผสมให้มีก้อนหินนำจั่งซี้ล่ะค่ะ เผอิญครูทิพย์ก็มีหินแบบนี้อยู่บ้านก็ตักเทเอามาค่ะ เนี่ยต้นทุเรียนต้นบักใหญ่ค่ะ ซื้อมาตั้งหกร้อย <laughs> ซื้อมาอ่านแล้วจั่งรู้ว่าในเน็ตเพิ่นบอกว่าเอาต้นขนาดใด โอ้ย แต่ว่าก็ซื้อมายาวเกินแล้วค่ะ นี่ไม้สำหรับจะมาเฮ็ดล้อมนะคะ ครูทิพย์ใช้ไม้ไผ่นะคะสิมาล้อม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 หม้องนี้นะคะเฮ็ดเป็นเฉวียนให้เขานะคะ นี่ไม้ไผ่ก็ผ่าไว้แล้วเด้ จากต้นไผ่ในบ้านนี่ล่ะค่ะ มีสามสี่ลำ ลองเฮ็ดเบิ่งซื่อๆค่ะ แนวมักนะคะ นี่ก็ตอกลงแล้วค่ะ ตอกลง พี่น้องเอ้ย ดินนั่นก็ผสมอย่างดีเด้ค่ะ มีแกลบ มีใบไม้ แต่ว่าบ่แม่นใบกามปูคือเพิ่นนะคะ เจ้าของก็เป็นใบปะขามแหน่ หิรัญญิกาแหน่ ใบแพรบารมีแหน่เนาะค่ะ ก็มีแกลบดำซื้อมานะคะ ผสมดินภูเขาไฟก็ว่าได้เนาะ ครูทิพย์ก็เอาติ้วไม้มาเฮ็ดอะเด้ค่ะ มันบ่พอบาดนี้ค่ะ บ่พอก็เลยไปเอาไหลที่ตัดเป็นมัดไว้มา เคี่ยนมามัดเฮ็ดนะคะ นี่ก็ได้ขึ้นมาแบบนี้ล่ะค่ะ ได้แล้วแล้วก็ยังบ่พออีกเด้พี่น้อง บ่พอก็เลยได้ไปเอาเสือกอยู่ในบ้านมาค่ะ นี่กองออกยอกอยู่นี่นะคะ ที่เหลือจากการเฮ็ดอัน อัน อัน อิหยังก็ค่ะ โต๊ะนั่นน่ะ นี่ก็เอามาเฮ็ดอีกค่ะ แล้ว แล้วสมใจค่ะ เพิ่นเอิ้นว่าอิหยังค่ะ เฮ็ดเฉวียนแม่นบ่ แต่ว่าเบิ่งไกลบ่งาม เบิ่งไกลก็พอเบิ่งเนาะค่ะ บาดนี้ก็ต้องรอเด้ค่ะ รอให้ครบอาทิตย์สองอาทิตย์จั่งสิได้เอาต้นทุเรียนปลูกลงค่ะ ก็ผสมปุ๋ยผสมหยังมาเทใส่เรียบร้อยแล้วค่ะ คือการเตรียมดินนั่นแหละ แต่ว่าลื่นครูบาอาจารย์แหน่ก็คือ มีปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกครูทิพย์ก็เอาเตรียมดินไว้เด้บาดนี้ นี่ถ้าบ่เกิดก็สิเรื่องมากเรื่องหนักใจอยู่นะคะ ใส่หินผสมลงไป ใส่แกลบดำแหน่ ใบไม้เน่าดินผสมดินแหน่นั่นนะค่ะ ก็สิเอาทุเรียน แต่ว่าก็ลื่นครูอีกล่ะค่ะ บ่พอสองอาทิตย์ค่ะ ได้อาทิตย์หนึ่งประมาณเจ็ดมื้อนะคะ บาดนี้เพิ่นว่าให้มาปาดเอารากงอออกนะคะ รากขดงอเพิ่นว่า ครูทิพย์ก็มาเฮ็ดเบิ่งคือคือเด้ค่ะ เจอปัญหาค่ะ เข้าไปแล้วอันใดส่วนใดคือมันงอบาดนี้ ก็หมุนยี่ซี่เข้าไปเรื่อยๆค่ะพี่น้องเอ๋ย ก็บ่รู้จักว่าเฮ็ดจั่งใดก็ปาดถุงหาอีกเด้บาดค่ะ ปาด <laughs> หัวขวัญเจ้าของก็ปานนั้นเนาะค่ะเนาะ นี่ถ่ายวิดีโอไว้แล้วมาเว้านำก้นให้ฟังเด้อค่ะ แหย่หาเด้อค่ะ ไสน้อบาดนี้ อันมันเป็นตาหัวแรงพี่น้อง ซี้หาไปหามาก็พ้อ หม้องใดมันขด ถ้าสิตัดส่ำเก่าก็ย้านว่านี่ตัดส่ำนี้ก็ย้านว่าบ่แม่นขดอีกนั่นนะค่ะ ก็ตัดสินใจจกหาอีกพี่น้อง จกเข้าไปแล้วตายจนว่าดึง <laughs> ดึงลำต้นมัน อั่น สอดออกมานะคะ ก็เลยเสี่ยงนะคะ การปลูกครั้งนี้ครูทิพย์ก็เสี่ยง ถ้าบ่ประสบผลสำเร็จก็คือครูทิพย์ตัดรากมันออกเบิดนะคะ บ่แม่นรากขด แต่ว่ามีอาจารย์มีท่านหนึ่งเนาะค่ะ เพิ่นบอกว่า ตัดออกเบิดก็บ่ตายนะคะ ขอให้รากข้างๆเขายัง เพราะว่าเขาจะหากินก็คือรากข้างๆนั่นเองนะคะ ครูทิพย์ก็เอามาปลูกนะคะ ปลูกแล้วแล้วเพิ่นก็ว่าให้หาต้นหญ้า ต้นหญ้าดอกไม้นี่ครูทิพย์ก็ได้หญ้านี่มาปลูกนะคะ ดอกออกดอกเหลืองๆนะคะ มาปลูกเพื่อให้ยึดเกาะดินให้ด้านหน้าให้มันแน่นนะคะ หากต้นไม้ม้วนนี้ก็จะเป็น ปุ๋ยเป็นสารอาหารให้ต้นทุเรียนได้ดีนะคะ แล้วคุณครูทิพย์ก็เอาอีกเจ้าหนึ่งเพิ่นบอกว่าให้สม น้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่ลดนะคะครูทิพย์ก็ เฮ็ดตามค่ะ คือมีสิบอาจารย์นะคะ ก็เลือกเอาหม่องหม่องที่เจ้าของจะเฮ็ดได้และคิดว่าคักแน่สำหรับต้นทุเรียนล่ะค่ะ พี่น้องจำไว้เด้อครูทิพย์บอกว่าถ้าบ่รอดบ่ยั่งก็ญ้อนว่าครูทิพย์ตัดรากเขาออกเบิดค่ะ จนเหลือโอโปะอยู่หม่องเหงาสุดๆนั่นนะคะ แต่ว่าเพิ่นก็มีรากน้อยๆรากฝอยแตกออกข้าง ซึ่งปรมาจารย์เพิ่นบอกว่าถ้าเหลือตัวนี้มันก็บ่ตายนะคะ นั่นล่ะก็เหลือส่ำนั้นอีหลีค่ะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่บ่ทันได้กล้าเฮ็ดก็คือตัดยอดสูงๆนั่นค่ะบ่ทันได้กล้าให้เพิ่น ยึดเกาะดินแน่นๆจักหน่อยได้จักอาทิตย์หนึ่งหรือ สามสี่ มื้อจั่งจะครูทิพย์จะลองหามีดคมๆมา มาปาดยอดออกนะคะ เพิ่นบอกว่าให้ปาดยอดออกถิ้มบ่ได้มีประโยชน์ กิ่งก้านลำต้นจั่งจะแข็งแรง แต่ครูทิพย์อุกอั่งแรงย้านแต่มันตายญ้อนว่าครูทิพย์ตัดรากมันออกคักคักแล้วก็มีรากน้อยๆน้อยๆเหี่ยขาดไปนำนะคะ แต่ก็ขอภาวนานะคะตั้งใจตั้งใจเฮ็ดซะเต็มที่อยากได้ต้นทุเรียนไว้หน้าบ้านจักต้นได้ สมใจแหน่แม่สาธุพี่น้อง <laughs> จิแม่นอยากได้แรงเบิดเงินหลายอะเด้ค่ะเทื่อละสามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อยซื้อมานี่โอ๊ยแต่มันซื้อทุเรียนกินก็อิ่มแป้พู้นล่ะค่ะ แต่ว่าบ่ละค่ะปลูกต้นน้อยต้นใหญ่เฮ็ดอยู่จั่งซี้ล่ะค่ะวนนะคะนี่เห็นบ่ปลูกแล้ว ถ้า ดอกหญ้าพวกนี้เพิ่นเกิดนะคะบ่ตายเพิ่นก็จะยึดดินตรงนี้ให้ บัดนี้เพิ่นว่ารดน้ำบ่ให้รดถูกเหง้านะคะให้งดรดรดรอบๆครูทิพย์ก็เฮ็ดตามนะรดรอบๆรอบๆให้สังเกตถ้ายามมื้อเช้า เพิ่นเหี่ยวแสดงว่าน้ำเพิ่นขาด ถ้าใบเพิ่นซื่นแสดงว่าเพิ่นบ่ได้น้ำขาดเด้ค่ะ เพราะว่าเพิ่นสิสังเคราะห์แสงยามมื้อเช้าเนาะค่ะ ยามบ่ายบ่ต้องหด แม่นเพิ่นตุบซูบติบซีบก็อย่าหด เพิ่นว่านั่นคือเป็นเวลาเขานอนเขาพักผ่อน ครูทิพย์ก็สิอดเอาสิบ่เฮ็ดเด้อค่ะ แต่ก่อนหดเช้าหดแลงเพิ่นก็เลยตายนะคะ บาดนี้เฮ็ดจั่งซี้นะคะ เห็นบ่ ใส่ไม้ตอกยึดไว้อย่างดี หันไปทางทิศตะวันออก ให้ได้รับแสงเพื่อสังเคราะห์แสงเต็มที่ค่ะ ยามมื้อแลงมาก็ให้มีร่มร่มรื่น บ่ต้องใช้สแลนมุงอะนะคะ ให้เอาร่มต้นไม้ชนิดอื่น เพิ่นว่าเฮ็ดเข้าตำราเบิดทุกอย่างค่ะพี่น้อง บ่ไว้ใจอย่างเดียวคือเจ้าของตัดรากออกคักแน่โพดโพนะคะ ถ้ารอดก็คือเป็นโชคดีวาสนาของครูทิพย์ติดตามนะคะ ทุกคนอยู่ดีสำบาย สวัสดีค่ะ